ใหญ่ สุรินทร์ถิ่นนี้มากมีช้างใหญ่ ทั่วแคว้นแดนไทยชอบใจได้มา ทั่วแคว้นแดนไทยชอบใจได้มา ผ้าไหมเนื้อดีร้อยสีพันลาย ผ้าไหมเนื้องามสมคำเนื้อเรื่อง แขกบ้านต่างเมืองมาเยือนเมืองสุรินทร์ แขกบ้านต่างเมืองมาเยือนเมืองสุรินทร์ ประเทืองงามเด่นเป็นหัตถกรรมท้องถิ่น ประเทืองงามเด่นเป็นหัตถกรรมท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวสุรินทร์อนุรักษ์ไว้มานานเล่าภูมิปัญญาชาวสุรินทร์อนุรักษ์ไว้มานานเล่าปราสาทน่าชมสมเป็นเมืองเก่า ปราสาทน่าชม สมเป็นเมืองเก่าเหตุต้นตาเหมือนพวงเลไลเหลาสมคำเล่าว่าสุรินทร์อีกมากมายนั้นเล่าสมคำว่าเมืองสุรินทร์
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ
ข้าวสารร้อนร้อนเสด็จ
และนี่คือความยิ่งใหญ่ของช้างสุรินทร์
ข้าวสารร้อน
ความยิ่งใหญ่ของพลังแรงใจของเราชาวสุรินทร์ผ่านการแสดงชุดพิเศษที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้แสดงทุกท่านด้วยค่ะ
Also, I'd like to special heartfelt thanks to everyone, and thank you very much for everyone who joined us today.
การแสดงชุดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ มหัศจรรย์วิถีไทยก้องไกลทั่วโลกาอำนวยการแสดงโดยนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Principal Director, Excellency Pichit Buntan, Surin Provincial Governor.
นางทรงลักษณ์วรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Excellency Songlak Vorapai, Surin Vice Provincial Governor.
นักแสดงที่ประกอบไปด้วยคนและช้างรวมถึงทีมผู้กำกับจากศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
Actors Elephant Acting Directors, Elephant Study Center, Surin Provincial Administration Organization.
โครงการคชอาณาจักรองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์
Elephant Kingdom Zoological Organization under Royal Patronage.
กองพันทหารราบกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม
The third Infantry Battalion, the third Infantry Regiment.
มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ค่ายวีรวัฒน์โยธิน
twenty-fifth Army District of Veerawat Yothin Army Corps.
โรงเรียนปราสาทวิทยาคารนำโดยนายจิรพันธ์เพียรมีผู้อำนวยการโรงเรียน
Prasat Vidyakar School led by Mister Tirpan Pianmi, School Principal.
โรงเรียนบ้านดงมันนำโดยนายนววิทย์ควรดีผู้อำนวยการโรงเรียน
Dongman School led by Mister Nawavit Kwandi, School Principal.
ศูนย์การเรียนรู้นาตาคีตากันตรึมน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์
Center of Art Wisdom, Natakita Kandrum Nampung เมืองสุรินทร์
คณะขยำรมนาโกนกระตุงบ้านกระทงตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์
Ramana Music Band Katung Village, Nabua District, Surin Province.
คณะเรือมันเรตำบลทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นำโดยนายทัศพงษ์ตนกลายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทม
Ramanre Music Band led by Mister Satapong Tonkai, President of Sub-District Administration Organization.
ชุมชนชาวกูยบ้านหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
Kuy Community Nong Bua Village, Kapo Sub-District, Tha Tum District, Surin Province.
หน่วยงานที่สนับสนุนการแสดงในชุดนี้ค่ะศูนย์โคชศึกษาหมู่บ้านช้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์โดยนายพรชัยมุกเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
Cultural Study Center led by Mister Pornchai Mukcharoenporn, Surin Provincial Administration Organization.
โครงการโคชอาณาจักรองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายกิรติกุลกีฑาพลตำแหน่งรักษาการผู้ผู้จัดการโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์
Elephant Kingdom Zoological Organization under Royal Patronage led by Mister Kirti Kun Pridapun, Acting Director.
การประสานงานในครั้งนี้โดยนายสักกรินทร์ ทุมเสนปลัดจังหวัดสุรินทร์
Mister Sakarin Tumsen Permanent Secretary of Surin Province.
นายศิริศักดิ์ร่วมพัฒนารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
Mister Sirisak Ruang Phatana, Vice President of Surin Provincial Administration Organization.
และการและการจัดการแสดงในวันนี้นะคะยิ่งใหญ่ตระการตาโดยทีมงาน Diamond Imagine ค่ะ
Imagine for everything, Performance Director Diamond Imagine.
และในโอกาสนี้นะคะที่ขออนุญาตที่จะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรติกับคณะผู้แสดงนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ท่านนุชรินทร์บุญทันนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรสุรินทร์นะคะท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ค่ายวีรวัฒน์โยธิน
I'd like to perform all the Excellency led by the uh, provincial governor.
มาคณะใหญ่เลยนะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านได้ร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรติกับคณะผู้แสดงค่ะ
Also, I would like to perform all the representative uh, Excellency Pakorn Mukcharoenporn and also Excellency Mister Kim Yan, Vice Governor of the Meanjei Province Kingdom of Cambodia and delegation.
และขอเสียงปรบมือให้กับความยิ่งใหญ่ตระการตาในครั้งนี้ค่ะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะเปิดโอกาสให้เหล่านักท่องเที่ยวนะคะได้มาร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จและความสุขร่วมกันถ่ายภาพกับคณะผู้แสดงและก็สามารถ นั่งช้างแท็กซี่ช้างได้รอบๆสนามช้างแห่งนี้ด้วยค่ะ
And also in the next area to for applause for everyone to join us to take a photo after this session.
เป็นบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจนะคะปีนี้เป็นปีที่ มีความสนุกสนานมากๆเลย การแสดงช้างก็มากที่สุดด้วยกว่า สองร้อย เชือกทีเดียว แล้วก็คณะผู้แสดงถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คณะผู้แสดงที่เป็น อาชีพนะคะ แต่ว่ามาด้วยจิตด้วยใจเป็นหนึ่งเดียวของเราชาวสุรินทร์อยากที่จะให้ทุกท่านได้พบและก็สัมผัสถึงวิถีชีวิตถึงความเป็นความผูกพันของคนกับช้างนะคะ วัฒนธรรมที่โดดเด่นของเราชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
And this year is very special. This you will see uh, everyone come to join us and everyone who join the actors are not the professional, but also they are local people who join us.
ช่องเจ็ดสีด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ขอเชิญนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจ จะถ่ายภาพกับคณะผู้แสดงท่านสามารถที่จะลงมาที่สนามแห่งนี้ได้ ส่วนในเรื่องของการแท็กซี่ช้างนั้น
ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ